อ่ะคุณบิ๊กเบล
ป๊าป๊าเรียกหนูอะ
บิ๊กเบล
มองดิ
Say hi to ลุงก่อนเร็วเลย ลุงสวัสดีครับบิ๊กเบลอยู่ไหนลูก หาบิ๊กเบลอยู่ไหน Say hi กับลุงก่อนแล้ว Hi ลุง ลุง <laughs> อ่ะแล้ว say hi กับลุงก่อนเร็วพี่เบล Hi <laughs> ไปดูพี่เบฟดีกว่านะครับพี่เบฟทำอะไรนะ พี่เบฟทำอะไรอยู่นะ
ว้ายไม่ชิมลูกชิมแต่น้ำเกลืออยู่นั่นไอ้น้ำทะเลอยู่นั่นน่ะ
พี่เบฟอร่อยไหม say hi กับลุงก่อนลุง ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับลุง
ครับก่อนลุงหน่อย
ครับลุงก่อนแล้ว
ลุงหน่อยครับ แม่มาเที่ยวทะเล ไม่ได้ยินเลยลุงหนุนแม่มาเที่ยวทะเล
ลุงเบฟมาเที่ยวทะเล
แม่กระโดดใหญ่เลยลุง